สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสองทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีนัดกันในหัวข้อการบริหารสุขภาพจิตในช่วงโควิด หัวข้อนี้เป็นหัวข้อเดียวกันกับที่ผมได้รับเชิญจากทางสถานทูตไทยในกรุงเบอร์ลินนะครับ ซึ่งติดต่อมาพร้อมกับโจทย์ของคนไทยที่นั่นจำนวนหนึ่ง ซึ่งในระหว่างการเตรียมเนื้อหาผมก็คิดว่าอืมเนื้อหาชุดนี้น่าจะมาแบ่งปัน <laughs> สมาชิกเพจ เนื่องจากว่ามันมีลักษณะเฉพาะ ที่ อยากจะมาเล่าให้ฟังว่า เวลาที่เราพูดถึงการบริหารสุขภาพจิตในช่วงโควิดนะครับซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับที่ทางสถานทูตที่เบอร์ลินทำไว้นะครับ มันมีแง่มุมอะไรบ้างที่เราจะคิดถึงนะครับสำหรับท่านที่เป็น แฟนรายการประจำนะครับอาจจะประติดประต่อชิ้นส่วนของข้อมูล ที่ผมนำมาพูดวันนี้ว่ามันพอจะคุ้นกันอยู่นะครับแต่การจัดเรียงก็จะทำให้ท่านเห็นถึงแง่มุมที่ผมอยากจะชวนคิดในสถานการณ์ที่ตอนนี้ การแพร่ระบาดของประเทศไทยดูเหมือนจะลงแต่ก็ลงไม่ชัดนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็มี ความหวังว่าการฉีดวัคซีนจะเร่งอัตราเร็วได้ดีขึ้นพร้อมกับมีความมั่นใจมากขึ้นในการมี supply หรือการมีวัคซีนสนับสนุนในปีหน้านะครับ นอกจากนี้เราก็เริ่มมีการทดลอง สิ่งที่เรียกว่าพื้นที่พิเศษนะครับ ที่เราใช้คำว่า sandbox หรือเป็นพื้นที่ทดลอง เป็นกระบะทรายที่เราจะเล่นยังไงก็ได้ไม่กลัวผิดทำเป็นการทดลองแล้วก็เรียนรู้จากมันนะครับ ที่ภูเก็ตก็มีโจทย์หลังจากทำ sandbox นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่า แนวคิดตอนนี้ก็คือทำไงก็ได้ให้ระบบเศรษฐกิจเดินคู่กันไปด้วยกับการจัดการปัญหาสุขภาพนะครับ ซึ่งในฐานะที่เราเป็นคนที่ช่วยกันลุ้นว่าประเทศเราจะคลี่คลายผ่านพ้นจากสถานการณ์วิกฤตไปได้เนี่ย ระหว่างทางเราก็ต้องมีวิธีดูแลใจของเรานะครับซึ่งนั่นก็เป็นหัวข้อที่ตอนที่ผมเตรียมเนื้อหาให้กับทางสถานทูตที่เบอร์ลินผมก็รู้สึกว่ามันมีแง่มุมที่ลองมาประยุกต์ใช้กับ บริบทของสังคมไทยดูนะครับ ในสถานการณ์ที่เราพูดถึงการ ติดเชื้อใหม่ลดลง การเสียชีวิตลดลงส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ไม่ลงแบบสบายใจนะครับเหมือนจะลงแต่ก็ลงไปแล้วหยุดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อเนี่ยมันยังคงมีความไม่แน่นอน มันยังคงมีแรงกดดัน ของสถานการณ์อยู่ แล้วก็หลายคนก็บอกว่าการที่เราคลายล็อกดาวน์มันอาจจะทำให้ตัวเลขขึ้นซึ่งเป็นไปได้ และยังไงนะครับตัวเลขขึ้นก็แปลว่าถ้าเรามีการฉีดวัคซีนป้องกันได้ดีแปลว่าคนติดเชื้อขึ้นคนป่วยคนเสียชีวิตน่าจะลดลง แต่ตรงนี้ก็ต้องรอดูตัวเลขจริงเพราะตอนนี้ตัวเลขคนเสียชีวิตมันเหมือนจะลงจะลงแต่มันยังไม่ลงเท่าไหร่นี่นะครับ ผมไม่ได้ตามตัวเลขรายวันโดยละเอียดนะครับแต่ผมดูแล้วมันเหมือนจะลงจะลงแต่ก็ยังไม่ลง มากนักนะครับ นี่พอมาพูดแบบนี้ปุ๊บเราถอยไปดูภาพใหญ่ระดับโลกนะครับในระดับโลกตอนนี้ถ้าท่านติดตามดูก็จะเห็นได้ว่า หนึ่งประเทศที่ฉีดวัคซีนครบถ้วนดีมาก กลับมามีการแพร่ระบาดใหม่นะครับต้องมีมาตรการหลากหลายนะครับแล้วก็ตัวเลขที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นตัวสะท้อนว่า แม้แต่การฉีดวัคซีนที่ครบถ้วน ได้ทั่วถึง ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อสายพันธุ์ใหม่ๆได้ตอนนี้ก็เป็นเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะครับ ธรรมชาติอย่างหนึ่งของไวรัสตัวนี้เรามาถึงตรงนี้เราก็รู้ดีว่ามันจะยังคงกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆนี่นะครับ ฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์ของวัคซีนก็คือมันก็ลดอัตราป่วยและเสียชีวิตลง นะครับนอกจากนี้ตอนนี้ก็ยังมีการพบว่า วัคซีนจะลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาที่เรียกว่าลองโควิดนะครับลองโควิดเราได้คุยไปแล้วเนี่ยนะครับครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นโจทย์ในเชิงการจัดบริการ เพราะฉะนั้นในภาพรวมของโลกก็คือมันยังไม่จบลงนะครับแล้วก็ยังมีประเทศที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ยังลงโอกาสในการฉีดวัคซีนยังต่ำมากนั้น พื้นที่ไหนก็ตามที่มีการติดเชื้อมีการแพร่ระบาด ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ที่นั่นก็สามารถที่จะกลายเป็นแหล่งสร้าง สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาได้นะครับสายพันธุ์ใหม่นี้เมื่อเกิดแล้วก็แพร่กระจายไปก็จะกลายเป็นระลอกใหม่เกิดขึ้น มันยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่แต่โดยภาพรวมก็คือวัคซีนที่มีอยู่ยังพอคุมการ ทั้งการติดเชื้อได้ในระดับที่ในระดับหนึ่งไม่สูงมากแต่ป้องกันการป่วยและเสียชีวิตยังดีอยู่พอสมควรดีอยู่พอสมควรก็ยังมีลงมาเรื่อยๆอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้เรารู้ดีว่าพอฉีดวัคซีนไปไม่ว่ายี่ห้อไหนภูมิคุ้มกันก็จะลงนะครับนั้นมันก็ต้องมีเข็มกระตุ้นนะครับ ก็เรากำลังเข้าสู่ภาพที่เขาเคยวาดไว้เมื่อประมาณ ต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็คือเกือบสองปีมาแล้วนะครับตอนที่การทำฉากทัศน์พูดถึงว่า ความเป็นไปได้อย่างหนึ่งก็คือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า endemic นะครับคือมีการ เป็นเชื้อประจำที่ที่มันจะมีการขึ้นลงเป็นระลอกอาจจะมาตามบางฤดูกาล นะครับเหมือนอย่างไข้หวัดใหญ่นะครับ ในทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะก่อให้เกิดความไม่แน่นอน ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ก็ยังคงมีความไม่แน่นอนในหลายแง่มุม เรารู้ดีว่านั่นคือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็จะมาคุยกันว่าในระหว่างที่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเนี่ย เราจะดูแลสุขภาพจิตจะบริหารมันยังไงนะครับ ในการที่เราจะบริหารสุขภาพจิตให้ดีนะครับเราต้องตระหนักอย่างหนึ่งก่อนว่า เวลาที่เราพูดถึงสุขภาพจิตในภาษาไทยเนี่ยนะครับ เราจะมีความหมายได้สองแบบ ถ้าเราไม่นับว่าสุขภาพจิตหมายถึงโรคทางจิตเวชเนี่ยนะครับ สุขภาพจิตในความหมายที่หนึ่งเราจะพูดถึงว่า ถ้าเราบอกคนนี้สุขภาพจิตดีช่วงนี้ เราจะดูว่าอ่ะช่วงนี้เขายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข คนเนี้ยช่วงนี้ดูสุขภาพจิตไม่ดี เราก็จะดูว่าเออตอนนี้ดูเขาเครียดเขาเคร่งขรึม อันนี้เป็นความหมายที่หนึ่ง คือเป็นสภาวะทางจิตใจที่มีความสุขหรือมีความเครียด มีความทุกข์ใจอยู่นะครับ แต่สุขภาพจิตยังหมายถึงอีกความหมายหนึ่งก็คือ คนเนี้ยสุขภาพจิตดี เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเนี่ยเขาปรับตัวเก่งนะครับ คนเนี้ยเครียดง่าย มีเรื่องอะไรรู้สึกว่าปรับตัวยาก อันนี้ก็มีความหมายของสุขภาพจิต ความหมายที่สองเนี่ยสุขภาพจิตจะหมายถึงความสามารถในการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ งั้นเวลาเราพูดถึงสุขภาพจิตก็เลยมีอย่างน้อยนะครับสำหรับในภาษาที่เราใช้กันก็จะมีหมายถึงสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือเขามีความสุขได้ดีแค่ไหน เขามีความทุกข์มากน้อยเพียงใดนะครับ ให้ตัวความสุขทุกข์แบบนี้มันถูกกระทบโดยสถานการณ์พอสมควรนะครับ เอ่อ แต่มันถูกกำหนดโดยความสามารถในการจัดการปัญหาและปรับตัวด้วยนะครับ เวลาที่เราพูดถึงสุขภาพจิตว่ามันจะบริหารได้ยังไง เราก็ต้องเข้าใจว่าเวลาบริหารเนี่ยเรามาบริหารจิตใจจากวิธีการที่เราจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อเราบริหารจิตใจบริหารวิธีการในการจัดการปัญหาได้ดีขึ้นเนี่ยจิตใจก็จะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีความหมายแบบนี้นะครับ พอเราอยากจะฝึกบริหารสุขภาพจิตให้ตัวเองให้เก่งขึ้นเนี่ยมันมีชุดทักษะที่ควรจะฝึกอยู่ด้วยกัน สองส่วนบวกหนึ่งส่วนนะครับ สองบวกหนึ่ง สองส่วนบวกหนึ่งส่วนคืออะไรนะครับ การบริหารสุขภาพจิตมีส่วนผสมสองส่วนแรกก็คือ หนึ่ง เราต้องรู้วิธีจัดการปัญหาต่างๆในชีวิตได้ดีพอ ซึ่งความสามารถนี้เป็นทักษะนะครับ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการแก้ปัญหานะครับ พวกนี้มีผลต่อความสามารถในการจัดการปัญหาในชีวิต ซึ่งก็มีผลต่อสุขภาพจิต เป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ และเป็นสิ่งที่น่าจะมีการเรียนรู้และฝึกฝน แต่ไม่แค่มีการสอนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนอกเหนือจากความสามารถในการแก้ปัญหาก็คือ ความสามารถในการจัดการอารมณ์ ซึ่งอารมณ์นี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีปัญหา มันเกิดปฏิกิริยาทางอารมณ์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันว่า เวลาที่เราพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งเข้ามากระทบ อย่างเช่นเราตกงาน การตกงานเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ความเป็นปัญหาเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นคนละเรื่องกันนะครับ ผลกระทบทางอารมณ์ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมจะขยายความนะครับ ที่ผมบอกว่าการตกงานเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สถานะ ความเป็นปัญหาแล้วแต่คน นะครับเช่นคนนี้ตกงาน แต่ว่า ไม่มีปัญหาการเงิน เพราะเขามีบ้านมีเงินนะครับเขามีเงินเก็บ ตกงานไม่ได้เป็นปัญหาการเงิน ตกงานทำให้เขาไม่มีแหล่งสร้างความภูมิใจอันนี้เป็นปัญหาคือเขารู้สึกแย่กับตัวเองที่ตกงาน แต่คนที่ตกงานแล้วยังมีแหล่งการเงินและเลี้ยงชีพได้ส่วนใหญ่ความภูมิใจจะได้รับผลกระทบไม่มากนะครับ คุณลองคิดดูนะนั้นการตกงานจึงเกิดเป็นความเป็นปัญหากับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ตกงานอาจจะทำให้เราไม่รู้จะไปไหนต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านเพราะเราไม่มีอะไรทำ พอเก็บตัวในบ้านความเป็นปัญหาคืออะไรความเป็นปัญหาคือเครียดเพราะอยู่ที่บ้านนะครับถ้าไม่ตกงานบางทีก็ยังมีเรื่องออกนอกบ้านได้นะครับ ตกงาน ทำให้ต้องอยู่ในบ้านแล้วมาทะเลาะกันกับคนในบ้านดังนั้นตกงานเป็นปัญหายังไงมันก็เป็นปัญหาว่าทำให้ทะเลาะกันในบ้าน การตกงานจึงเป็นสถานะที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ความเป็นปัญหาในแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ คราวนี้เราก็คุยลึกต่อไปได้ด้วยนะครับว่าตกงาน ทำให้เราไม่มีรายได้ไม่มีรายได้เป็นปัญหายังไงไหม ก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่เพราะเรามีเงินเก็บ จบใช่ไหมครับ แต่ถ้าตกว่าตกงานทำให้เรามีปัญหารายได้ แล้วมันทำให้เราอยู่ได้ยาก มันทำให้เรา ยากลำบากในการกินอยู่นะครับมันทำให้เราต้องไปขอยืมเงินคนอื่น มันทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง มันทำให้เราต่อว่าตัวเอง มันทำให้เรา ถูกคู่สมรสต่อว่าเรื่องเก่าที่เคยไม่บริหารการเงินให้ดี มันทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งมันทำให้เรารู้สึกแย่และรู้สึกผิดอันนี้ต่างกันใช่ไหมครับตกงานมันจะกระทบแต่ละคนไม่เหมือนกันนั้นหลักการจัดการปัญหาก็คือทุกครั้งที่เกิดเรื่องขึ้นภายนอก เราต้องถามตัวเองว่า เรื่องนี้ มันเป็นปัญหายังไงสำหรับเรานะครับเพราะ เรื่องที่เกิดขึ้น มีความเป็นปัญหาสำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่บางทีเราไม่ทันได้คิดครับเราตกงานปุ๊บเราตกใจเรารู้สึกแย่ทำไมเราต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับเราเนี่ยนะครับฟูมฟายละสติไม่ดีจะหลุดละแต่ถ้าเราถามว่าตกงานมันมันแปลว่าอะไรสำหรับเรา เออเรื่องการเงินเรายังพอได้นะเราอยู่ได้เรามีเงินเก็บ หรือเรามีแหล่งช่วยเหลือก็คือเครือญาตินะครับมี คนที่มีทรัพย์สินก็ เงินไม่มีปัญหานะครับ ความเป็นปัญหาจึงไม่เหมือนกันเราก็ต้องถามตัวเองว่าแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหายังไงนะครับ จากนั้นในการแก้ปัญหาก็มีหลักคิดข้อที่สองก็คือซึ่งหลายคนจะคุ้นนะครับเวลาเราเจอปัญหามีคำถามสองข้อท่านเองที่ฝึกถามตัวเองถ้าถามตัวเองได้ดีเราก็จะตอบตัวเองให้เป็นระบบเราก็จะจัดการปัญหาได้ได้ดีขึ้นนะครับเวลาเจอปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องถามว่ามันเป็นปัญหายังไงนะครับ จากนั้นข้อสองก็คือเราทำอะไรได้บ้างถามสองข้อให้ดีนะครับมันจะทำให้เราจัดการปัญหานั้นได้ดีขึ้น ลองยกตัวอย่างอันใหม่ดูนะครับ ตัวอย่างอันใหม่ก็คือ ไม่ได้พบปะพูดคุยกับเพื่อน ไม่ได้ไปเข้าเรียน นะครับนักเรียนนักศึกษาไม่ได้ไปเข้าเรียนไม่ได้เข้าชั้นเรียนเรียนออนไลน์ไม่ได้พบปะพูดคุยกับเพื่อน อันนี้บอกว่าเครียดก็ต้องถามว่า มันเป็นปัญหายังไงมันเป็นปัญหาไงก็คือไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ไปสังสรรค์ อ๋อแล้วไม่ได้ไปสังสรรค์เป็นปัญหายังไงเออมันก็เลยไม่ได้ระบายไม่ได้สวนเสเฮฮาอ๋อแสดงว่า แหล่งความสุขของเดิมมันหายไปนะครับถ้าเราเจอตัวนี้ปุ๊บ นะครับแล้วเราไล่ไปทุกจุดเราก็จะเริ่มเห็นว่าอ๋อแหล่งความสุขเสียไปแหล่งความสุขหายไปปุ๊บเราจะทำไงให้เรามีความสุขถ้าเราจัดการมีแหล่งความสุขได้ภายใต้ สถานการณ์ที่เรา ไม่ได้พบปะพูดคุยกับเพื่อน แต่เรายังมีความสุขได้ในรูปแบบที่เป็นไปได้ในสถานการณ์นั้น ผลกระทบของการไม่ได้ไป เรียนและไปเจอเพื่อนก็จะลดลงนะครับการคิดวิธีนี้ก็เลยเป็นการวิธีคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับความเป็นปัญหาและวิธีแก้ไขเป็นคนละเรื่องกันเกิดเรื่องหนึ่งก็ผลกระทบแต่ละคนไม่เหมือนกันผลกระทบที่เกิดขึ้นวิธีการที่เราจะทำอะไรได้ก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางเรื่องเกิดขึ้นแล้วเราทำอะไรไม่ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วทำไงก็ต้องยอมรับมันนะครับคำถามข้อสองที่บอกว่า เราทำอะไรได้บ้างจึงเป็นคำถามที่ช่วยเราแยกแยะระหว่างสิ่งที่เราทำได้กับสิ่งที่เราทำไม่ได้เนี่ยนะครับ ฝึกจำสองข้อนี้ให้ดีเลยครับทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์ที่คิดว่าเป็นปัญหาถามข้อแรกก่อนว่า มันเป็นปัญหายังไงสำหรับเรา แล้วพอเราเห็นชัดในความเป็นปัญหาเราก็ถามว่าแต่ละเรื่องแต่ละแง่มุม เราทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าคุณใช้สองข้อนี้ก็เหมือนลูกแย็บครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับเจออะไรเราก็หนึ่ง สองไว้ก่อนนะครับก็จะเหมือนมวยมีครูนะครับอันนี้คือหลักคิดในการจัดการปัญหาให้เป็นระบบใช้สองคำถาม ถ้าไม่ใช่ตกงานถ้าไม่ใช่ ไป ไปเรียนไม่ได้นะครับมันจะมีอะไรอีกก็มีได้ตั้งแต่อันนี้ในข้อมูลในต่างประเทศนะครับบอกว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนไม่ยอมฉีดวัคซีน แล้วมันเป็นปัญหายังไงกลัวเขาเอาไม่เอาเชื้อมาแพร่เรา แล้วถ้าเขาเอาเชื้อมาแพร่แปลว่าเขาต้องติดเชื้อแล้วก็มาแพร่ให้เรามันเป็นปัญหายังไงใช่ไหมครับเราก็กลัวว่าเราจะติดเชื้อจากเขาแล้วถ้าเราติดเชื้อมันจะเป็นยังไงอ๋อถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วนะครับที่นั่นนะครับ ของเราก็กำลังจะเริ่มฉีดมากขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วความเป็นปัญหาก็จะลดลง เรากลัวว่าเดี๋ยวเราติดเชื้อแม้เราจะไม่เป็นไรเรากลัวจะไปแพร่ให้ที่บ้าน แล้วแล้วมันเป็นปัญหาไงอ๋อถ้าที่บ้านอายุเยอะฉีดยังไม่ฉีดวัคซีนก็จะอันตรายดังนั้นเราก็ต้องจัดการฉีดวัคซีนนะครับการคิดด้วยวิธีนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับคือเราทำอะไรได้บ้างก็จะช่วยลดความกังวลลดความกลัวลง อันนี้คือหลักในการแก้ปัญหานะครับแก้ด้วยคำถามสองข้อ คราวนี้มาส่วนที่สองนะครับก็คือส่วนที่เป็นอารมณ์นะครับจำไว้เลยนะครับว่าทุกๆครั้งที่มีเรื่องเครียดให้ถามตัวเองสองเรื่องใหญ่หนึ่งก็คือในส่วนของปัญหา สองก็คือในส่วนของการจัดการอารมณ์ใช่ไหมครับในส่วนของการจัดการปัญหาก็แบ่งเป็นข้อย่อยสองข้อ ในส่วนของการจัดการอารมณ์แบ่งเป็นข้อย่อยสามข้อนะครับข้อแรกก็คือ เรากำลังรู้สึกยังไงนะครับเรารับรู้อารมณ์ของเราได้ว่ายังไงบ้างเรารู้สึกอย่างไรนะครับการรู้สึกนี้เนี่ยเช่นในทุกๆเหตุการณ์มันจะมีความรู้สึกเราตกงานเรารู้สึกยังไงนะครับเรารู้สึก กังวลใจนะครับบางคนใช้คำว่าเครียดเป็นคำรวมๆแต่ถามว่าคำว่าเครียดนี่คือความรู้สึกยังไงบอกว่ากังวลใจว่าเมื่อไหร่เราจะกลับไปมีงานทำเพราะตอนนี้เงินเก็บชักจะน้อยแล้ว ทันทีที่เราพูดแบบนี้ปุ๊บก็แปลว่า ความเป็นปัญหามันอยู่ที่รายได้ที่หายไปกับเงินเก็บที่กำลังจะหมด เราก็จะได้เอาความเป็นปัญหาประเด็นนี้เนี่ย ขึ้นมาแก้เพราะมันเป็นโจทย์เฉพาะของเราเนี่ยนะครับโจทย์แต่ละคนเมื่อเกิดเหตุการณ์เดียวกันผลกระทบไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องตั้งสติเพื่อตั้งคำถามสองข้อนะครับแต่พอมาในเรื่องอารมณ์นี่นะครับมันมีวิธีคิดหลักการอยู่สามข้อนะครับข้อแรกก็คืออย่างที่บอกไปให้รับรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นเรากำลังกังวลเรากำลังโกรธเรากำลังเสียใจนะครับกังวลอะไรกังวลว่าเราจะติดเชื้อไหมกังวลว่าพ่อแม่เราที่อายุเยอะจะติดเชื้อไหม นะครับ เราโกรธอะไรผมเคยพูดไปแล้วนะครับอาจจะโกรธคนที่ไม่ระวังตัวอาจจะโกรธหน่วยงานรับผิดชอบอาจจะโกรธอะไรสารพัดโกรธเรารู้ดีว่า พอเราโกรธปุ๊บ อันนี้คือข้อแรกเลยเรารู้ตัวว่าเรากำลังโกรธนะครับ ทำไมมันถึงมีประโยชน์ก็เพราะว่าในงานวิจัยทางสมองเขาพบว่าทันทีที่เรารู้ตัวว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไรอารมณ์ที่มีอยู่เป็นอารมณ์อะไรนะครับก็พบว่ามันจะกระตุ้นสมองส่วนของระบบความคิดแล้วทำให้สมองส่วนอารมณ์เนี่ยมันเหมือนถูกคุมได้ดีขึ้นนะครับเราเราใช้คำว่าเรียกชื่ออารมณ์ การรับรู้ว่าเรารู้สึกยังไงและเรียกชื่ออารมณ์ได้ถูกต้องก็จะเป็นการช่วยเราในการจัดการอารมณ์นั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องแยกแยะให้ดีนะครับก็คือว่าเวลาที่เราจะมีทักษะอารมณ์ที่ดีเนี่ยเราต้องแยกระหว่างการรับรู้อารมณ์ก็เรื่องหนึ่งรู้ว่าเรารู้สึกยังไงเรื่องหนึ่งการจะแสดงออกอารมณ์หรือเปล่าอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับรับรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องหนึ่งแสดงออกอย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทำไมต้องแยกสองอย่างครับเพราะว่าถ้าเราปนกันนะครับแล้วเราคิดว่าเราไม่ควรแสดงความโกรธ แล้วเราเราแยกไม่ได้ว่ารับรู้อารมณ์เรื่องหนึ่งแสดงออกเรื่องหนึ่งเราก็มีแนวโน้มจะไม่ต้องการรับรู้ความโกรธมันก็จะปิดการรับรู้ของเราทำให้เราไม่รู้ตัวว่าโกรธ ไปถึงจุดหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นพอไปถึงเกินเส้นปุ๊บมันก็จะระเบิดออกมานะครับแต่ถ้าเรารับรู้อารมณ์เป็นคนละเรื่องกันกับการแสดงออกทางอารมณ์ก็คือว่าเราเริ่มโกรธเรารู้ตัวว่าเราเริ่มโกรธนะครับเราโกรธมากขึ้นเรารู้ตัวว่าเราโกรธมากขึ้น แต่เราจะแสดงออกไหมแสดงออกยังไงเป็นอีกเรื่องหนึ่งเรารู้โอ้ตอนนี้เราโกรธละถ้าคุยกันต่อต้องมีเรื่องแน่เลย แยก จบการพูดคุยชั่วคราวนะครับรอพักสงบสติอารมณ์หรือเราถูกคุกคามเราเริ่มโกรธ เราต้อง เบรกเขา ถ้าพูดต่อมีเรื่องอันนี้คือการเริ่มเบรกว่าตอนนี้ผมรู้สึกเริ่มโกรธแล้วนะ นะครับ อันนี้ก็คือบอกให้เขารู้ว่าผมรู้สึกเริ่มโกรธแล้วตอนนี้ เราจะเอาไงดี <laughs> นะครับงั้นการรับรู้อารมณ์กับการแสดงออกก็ต่างกันนั้นคนที่จะจัดการอารมณ์ได้ดีคือพอรู้ตัวว่าอารมณ์เป็นยังไงแล้วรู้นี่คือเรียกว่าอารมณ์อะไรนะครับการจะแสดงออกว่าเราไม่ต้องพูดเราอยู่เฉยๆเราถอยออกมาหรือเราจะบอก หรือเราจะฮึดลุกขึ้นสู้อันนี้เราต้องประมวลนะครับรับรู้กับแสดงออกเป็นคนละส่วนกันอันนี้คือข้อแรกของการจัดการอารมณ์ครับข้อสองในการจัดการอารมณ์นะครับก็คือเราต้องรู้ว่าอารมณ์ทุกชนิดเราผ่อนคลายได้นะครับ โดยการผ่อนคลายเนี่ยมีศาสตร์ผ่อนคลายเยอะแยะ วิธีที่ง่ายที่สุดอย่างหนึ่งคือออกกำลังกายวิธีที่ดีถัดมาคือนอนวิธีที่ดีถัดมาก็คือ การอาบน้ำ การอยู่กับธรรมชาติการฝึกหายใจพวกนี้คือการผ่อนคลายอารมณ์ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยในการคลายอารมณ์ที่ถูกวิธี แล้วก็มีการคลายอารมณ์ที่ไม่ค่อยถูกวิธีเช่น เครียดหงุดหงิดโกรธโมโห ไปกิน นะครับเหงาเหงาเบื่อเบื่อไปกินอันนี้คือไม่ค่อยดีแล้วก็มีที่เสียหายเลยขึ้นไปใช้สารเสพติดไปดื่มเหล้า พวกนี้เป็นวิธีจัดการอารมณ์ที่ไม่ดีและเวลาที่เรารู้ตัวว่าเรารู้สึกยังไงในข้อหนึ่งข้อสองก็คือเราต้องมีวิธีคลายอารมณ์ของเรานะครับสังเกตไหมครับการจัดการปัญหาก็มีทักษะวิธีคิดเฉพาะการจัดการอารมณ์ก็มีเครื่องมือมีทักษะมีที่วิธีคิดเฉพาะเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าเราจะบริหารสุขภาพจิตเนี่ยมันเป็นทักษะความสามารถนะครับซึ่งแปลว่าเราต้องฝึกเราไม่ใช่คิดอยากจะจัดการได้แล้วเราก็จะขึ้นเวทีระหว่างจะชกมวยไม่ได้เราก็ต้องลงนวมซ้อมก่อน ฉะนั้น ทักษะทางอารมณ์ผมพูดไปสองแล้วนะครับคือรับรู้อารมณ์แล้วก็เปิดรับโดยไม่ต้องทำตาม แยกแยะให้เป็นสองก็คือเวลาที่รู้ว่ามันมีอารมณ์กดดันเรามีวิธีผ่อนคลายอย่างถูกวิธีนะครับสามนะครับ เราคุยกันบ่อยมากก็คืออารมณ์ทุกชนิด จะบอกความต้องการบางอย่างในใจเรานะครับ อารมณ์ทุกชนิดจะบอกความต้องการบางอย่างในใจเราเรารู้สึกหงุดหงิดมากเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นเราก็ดูว่าเราหงุดหงิดจากอะไร อ๋อมันมีบางอย่างไม่เป็นไปตามความต้องการความคาดหวังของเรา เรารู้สึกหงุดหงิดคนที่รับผิดชอบเพราะมันไม่ได้ดังใจนะครับอันนี้คือสาเหตุของความหงุดหงิดซึ่งก็เป็นพี่น้องกันกับความโกรธ ส่วนเรารู้สึกกังวลใจหรือเรารู้สึกกลัวจากอะไรเรารู้สึก กังวลใจว่าพ่อแม่จะติดเชื้อแล้วถ้าเขาติดเชื้อเนื่องจากเขาเพิ่งได้วัคซีนเข็มเดียวเขาอาจจะมีอาการป่วยหนัก อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตถ้าอายุเยอะๆและมีโรคประจำตัวนะครับฉะนั้นเราก็รู้ดีว่าเรากังวลใจความกังวลใจเกิดขึ้นเมื่อเมื่อมีสิ่งคุกคามความปลอดภัยของเราหรือคนที่เรารักนะครับพอเรามีความกังวลใจก็ต้องถามว่างั้นเราจะปกป้อง ป้องกันการคุกคามคนที่เรารักได้ไหมนะครับก็ต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไงให้คนที่เราห่วงมีความปลอดภัยออกมาตรการทุกอย่างเลยครับที่จะช่วยให้เขาปลอดภัยได้เช่นฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด รักษาระยะห่างอย่าให้คนที่ไม่เกี่ยวโดยเฉพาะคนที่เสี่ยงและต้องไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงมาเจอญาติผู้ใหญ่เรานะครับตัวเราเองถ้ารู้ตัวว่ายังต้องออกนอกบ้านก็อยู่ห่างๆญาติผู้ใหญ่ นะครับบางคนแนะนำว่าอยู่ในบ้านใส่หน้ากากด้วยก็เพราะหลักคิดข้อนี้นะครับตัวผมเองตอนนี้เยี่ยมเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านอยู่ไม่ไกลจากกันไม่บ่อยเลยนะครับเรา เรามองเห็นว่าเราไปมันมีความเสี่ยงเนื่องจากเรายังต้องทำภารกิจในฐานะที่เป็นแพทย์อยู่ด้วยนะครับฉะนั้น ความกลัวความกังวลเป็นตัวบอกถึง สิ่งคุกคามที่อาจจะเป็นอันตราย เราจะต้องวางมาตรการเพื่อรักษาความปลอดภัยให้ดีถ้าเราจัดการได้ดีความกลัวความกังวลก็ถือว่าเราได้แก้ที่ต้นเหตุแล้วแต่ถ้ามากกว่านั้นชีวิตเราเราควบคุมไม่ได้มีสิ่งไม่แน่นอน เราก็ต้องรู้ว่าถ้าเป็นเรื่องนี้เราต้องทำใจยอมรับ เช่นเราพยายามป้องกันทุกวิถีทางไม่ให้เชื้อเข้าบ้านเรา เราไปข้างนอกน้อยที่สุด เราฉีดวัคซีนทุกคน นะครับ เร็วที่สุดเท่าที่ได้แล้ว แต่มันก็ยังมีโอกาสที่ เชื้ออาจจะหลุดเข้ามาได้ นะครับหลุดยังไงเนี่ยครับหลุดได้ทั้งของที่มาส่งถ้าเราไม่มีขั้นตอนการดูแลที่ดี หลุดทั้งคนที่เราไปติดต่อข้างนอกแล้วเรารับเชื้อมาแล้วเราไปแพร่ต่อมันมันมีโอกาสโอกาสนี้มีไม่สูงถ้าเราทำได้ดีนะครับเพียงแต่ มันยังคงมีโอกาสมีความเสี่ยงซึ่งความเสี่ยงแบบนี้เมื่อเราทำทุกอย่างแล้วเพื่อลดความเสี่ยงลง ที่เหลือเราต้องยอมรับแล้วล่ะว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่ แล้วสามารถอยู่กับมันได้ก็พูดง่ายๆทำใจเมื่อเราทำดีที่สุดนะครับไอ้ตัวอารมณ์โกรธอารมณ์กลัวก็มีความหมายเราก็รับสัญญาณแล้วเราก็แปลงเป็นการกระทำใช่ไหมครับ เรากังวลใจเรากลัวแล้วก็วางมาตรการเลยเรากลัวมีการติดเชื้อแพร่เชื้อเราก็วางมาตรการเปลี่ยนความกังวลใจให้เป็นการกระทำนะครับความกังวลใจถ้าสามารถเปลี่ยนเป็นการกระทำได้ พลังงานของมันก็ถูกเอาไปใช้เพื่อการป้องกันปัญหาที่ทำให้เรากังวล มันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับแบบนี้จึงเป็นว่าเราไม่ได้มองอารมณ์เป็นสิ่งที่ลอยแยกออกจากชีวิตจริงนะครับเราต้องดูว่า ความโกรธ ความกังวล ความเศร้าเสียใจเนี่ยมันไปเชื่อมกันกับเรื่องจริงในชีวิตอะไรบ้าง แล้วจุดนั้นเราไปทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ หลักคิดตรงนี้ถ้าจะเรียงใหม่ก็เลยมีอยู่ด้วยกันห้าประเด็นนะครับสองประเด็นแรกเป็นหลักคิดในเรื่องของการจัดการปัญหาสามประเด็นที่สองนะครับสามประเด็นถัดมานะครับก็คือการจัดการอารมณ์ การจัดการปัญหามีสองข้อก็คือทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นให้แยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นกับความเป็นปัญหา ถามตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นปัญหายังไงสำหรับเรา มันมากระทบเรายังไงนะครับแล้วเมื่อเราตระหนักถึงความเป็นปัญหาถึงการที่มันมากระทบเราเราก็ถามต่อว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในแต่ละเรื่องเพื่อไม่ต้องไปเสียความกังวลพลังงานกับเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้ นะครับแต่เอาพลังงานของเราไปโฟกัสกับเรื่องที่เราทำได้ หลักอีกสามข้อก็คือ หมั่นสร้างความรับรู้ความตระหนักในอารมณ์และเรียกชื่ออารมณ์นั้น อ๋อตอนนี้เรารู้สึกโกรธเรารู้สึกได้นะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรากังวลเรื่องอะไรเราก็เรียบเรียงออกมานะครับสองคือเรียนรู้วิธีผ่อนคลายอารมณ์ให้ถูกวิธี สามก็คือในทุกๆอารมณ์มันสอนอะไรเราบางอย่างมันบอกอะไรเราบางอย่างนะครับอย่าไปกลบอารมณ์แต่ให้รับรู้แต่ไม่ต้องทำตามนะครับเลือกว่าเราจะทำตามอารมณ์แบบไหนนะครับรับรู้แล้ว ผ่อนคลายเป็นพร้อมกับใช้มันให้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังกลัวมันเป็นความกลัวที่สมเหตุสมผลไหมตอนนี้เรากำลังรู้สึกผิดมันเป็นความรู้สึกผิดที่ควรจะรู้สึกผิดไหม มีมีหรือเปล่านะครับความรู้สึกผิดที่ควรรู้สึกผิดความรู้สึกผิดที่ควรรู้สึกผิดก็จะช่วยให้เราไม่ทำผิด นะครับเช่น การไปทำร้ายคนอื่นการไปขโมยของอันนี้เป็นความผิดที่สมควรรู้สึกผิด นะครับศัพท์ธรรมะภาษาพุทธเขาเรียกว่าเป็นความละอายเกรงกลัวต่อบาปใช่ไหมครับสิ่งที่สมควรละอายควรรู้สึกผิดก็สมควรรู้สึกผิดและรู้สึกละอายนะครับเราเราก็ต้องดูว่าอารมณ์นั้นบอกอะไรเรานะครับถ้าเราไม่ชอบความรู้สึกผิดแล้วก็ลองเช็คดูว่าเออเราจะเลี่ยง สถานการณ์ที่พาเราไปสู่ความรู้สึกผิดไหม ดังนั้นในข้อห้าข้อนี้จึงเป็น จุดที่เราจะบริหารสุขภาพจิตได้ทั้งนั้นเลยนะครับและในห้าข้อนี้เนี่ยมันไม่จำกัดเฉพาะว่ามันเป็นเรื่องราวเฉพาะโควิดนะครับหลักคิดห้าข้อนี้เนี่ยเป็นการบริหารสุขภาพจิตในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องในชีวิตเรา แล้วก็เราก็ตระหนักว่าในเรื่องโควิดก็ไม่ได้เป็นโจทย์เฉพาะโควิดเพราะโควิดมันกระทบปัญหาอื่นด้วย มันสำรวจว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นปัญหายังไงนะครับ